สวัสดีครับอยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม มาดูรถเกี่ยวข้าวพรกินรีการช่างครับ 2023 คันนี้ จัดมาใหม่ป้ายแดงครับ 2,500,000 บาท ช่วงล่าง 48 ข้อครับผม เครื่องยนต์ฮิโน่ JO8C ปั๊มอีตัน 23 ครับ ปากเกี่ยว2เมตร8อุ้ม2ตัน5ครับ สุดจัดขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะ หนักแน่นพอสมควรฮะเพราะว่า ด้วยน้ำหนักของ ข้าวที่อยู่บนอุ้มนี่ถือว่า หลายตันเลยทีเดียว เรียบร้อยเรียบร้อย2ตัน5ครับผมเต็มเต็ม ทีมงานโก๊ะสั่งลุยครับผม จากสุพรรณบุรีครับ ลงเกี่ยวข้าวกข15ครับผม ตัวนี้สเปคช่วงล่างใหญ่ครับ ก้อนตัวเดินก็ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมของทางพรกินรี เป็นช่วงล่างไฮดาร์ดนะครับผมแตกต่างจาก ช่วงล่างรถเกี่ยวทั่วไปครับ ราคาเงินสดก็ 2,500,000 บาทครับ ปี 2023 ส่วนราคา 2024 นี่ยังไม่แน่ใจว่าตกไปเท่าไหร่นะ ระบบการทำงานของเขาก็ ล้ำสมัยอยู่พอสมควรนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่ มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะ เบาที่สุด นะครับ ในตระกูลรถเกี่ยวข้าวเมืองไทยครับผม พรกินรีครับฝากกันไว้ด้วยครับผม ชื่อนี้นี่ ได้ยินที่ใดก็ นึกถึงเลยว่ารูปทรงของเขาก็จะแตกต่างจาก รถเกี่ยวตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถังอุ้มข้าวก็จะเป็นแบบชุดตะแกรงนะครับสามารถมองเห็นข้าวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่อปล่อยข้าวนี่ค่อนข้างใหญ่ครับ ปล่อยข้าวทีนี่ไม่กี่นาทีครับไม่กี่นาที เราก็ใช้เครื่องยนต์ใหญ่ครับฮีโน่ เป็นเครื่อง JO นะ JO ช่วงล่างก็ ไบแท็ก80 เซนครับปั๊มอีตันเบอร์ 23ปั๊มเป็นปั๊มใหม่ครับผม เป็นปั๊มใหม่รับประกัน1 ปี ใช้รถบรรทุก 6 ล้อครับผมฮีโร่เมกาซีรีส์500ครับ ทีมงานสุขรุ่งเรือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ น่าจะเสร็จแล้วแหละแปลงนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องย้าย ไปอีกจุดหนึ่งฮะ ในระหว่างที่ปล่อยข้าวก็ทีมงาน อาจารย์คนขับนี่ก็เริ่ม อาจจะ ทำความสะอาดตู้ครับผม ปัดกวาดเช็ดถูนะครับ นี่ ถอดเก็บชุด ท่อปล่อยข้าวครับผม เป็นชุดท่อน้ำพุนะครับ แล้วก็หมุนเก็บฝา ด้านหน้านะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผม เก็บง่ายครับผมเก็บง่าย สะดวกสบายนะครับผมแป๊บเดียวนะครับ พร้อมเอาย้ายไปหน้างาน ที่อื่นนะครับผม ไปแล้วครับ รุ่นนี้สวยครับผม ถือว่าเป็นรุ่นที่ โด่งดังเหมือนกันนะ บริษัทพรกินรีรุ่นนี้ก็เห็นว่ามอบทุนเกล้าถวาย ให้ สมเด็จพระเทพนะครับผมให้กับศูนย์อะไรนะ ศูนย์ การเกษตรอยู่ที่ จังหวัดแห่งใดแห่งหนึ่งนี่แหละครับผมใครทราบก็คอมเมนต์กันได้ครับผม มอบถวาย เอาไว้ใช้ใน งานพระราชดำรินะครับผม สงสัย คนขับกับคนเกี่ยวนี่ <laughs> คนขับเทรลเลอร์คนเกี่ยวในคนเดียวกันครับ ขับเกี่ยวด้วยครับเทรลเลอร์ด้วยครับผม แหม่แน่นอนจริง คนเดียวครับครับ 10 ล้อครับผม ฝากกันด้วยครับผมทีมงานโก้สั่งลุย นะครับ ทีมงานนี้สุดจัดเลยนะ เอา ขึ้นกันตรงนี้แหละ คนขับเทรลเลอร์กับคนขับรถเกี่ยวคนเดียวกันครับ นี่ครับผมทีมงานไหนหน้าป๋าอ้วนป๋าอ้วนจัดให้ ใช้งานนี่เรียกว่า ใช้คุ้มครับลูกน้อง เอาแบบนี้เลยครับ โอ้ ทรงของเขานี่กระทัดรัดดีฮะ พรกินรี ใครสนใจก็ ไปเลือกซื้อได้ครับผม รุ่นนี้สวย ขับเอง ขึ้นเอง <laughs> โอ้ วันนี้ได้กี่ไร่ วันนี้ได้กี่ไร่อะ เยอะอยู่นะ
30กับ20
เกือบ
20กับ 30อ่ะ
ฮะ 30 ไร่เหรอ
รวมไปแล้ว30ไร่
30 ไร่เหรอ
อยู่กันอ้วนกี่ปีแล้ว
ฮะ
20กับ20ปีแล้วอ่ะ
โอ้ <laughs> อ๋อ ยกขึ้นตรงนี้เลยเนาะ ง่ายดี เทรลเลอร์นี้ออกปีที่แล้วเหรอใช่ไหม4 ปีเนาะเออใช่ใช่ใช่ สั่งต่อจากอู่ไหนนะ อ๋ออ๋อ ไป ออกเดินทางครับผม น่าจะมีงานต่อครับผม ทีมงานนี้ก็คือทำงานไม่มีหยุดนะ
เอาลูกไปก่อน
ไปไหนอีก
ไปเกี่ยว
เกียร์ต่ออีกเหรอ โอ้จะไม่แบ่งให้คนอื่นบ้างเลยได้ไง
เอารู้จักที่ด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ ไปแล้วครับเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม